นกกระทุง เธอจะงับทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ได้ เปิดคลังสารดีวันนี้นะฮะจะพาไปชมความน่ารักที่เรียกได้ว่าน่าหมั่นไส้ไปด้วยนะคุณผู้ชม เจ้านี่ก็คือนกกระทุงนะคะจัดเป็นนกน้ำขนาดใหญ่ค่ะ มีความยาวจากปลายปากถึงปลายหางเนี่ยประมาณ ห้าสิบสองถึงหกสิบ นิ้ว มีขาสั้นใหญ่นะคะขาคล้ายเป็ด ปากยาวแบน มีถุงใต้ปากนะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะฮะ ซึ่งสามารถนะฮะว่ายน้ำได้ดีมาก บินก็ยังเก่งอีกด้วยนะฮะ ตัวผู้กับตัวเมียต้องบอกว่ามีลักษณะที่เหมือนกันค่ะ สีสันเหมือนกัน ชอบอยู่ด้วยกันเป็นฝูงนะฮะ อาหารของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นพวกปลา กุ้ง กบ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆนั่นเองค่ะ ส่วนพฤติกรรมสุดแปลกที่จะพาไปรู้จักนะครับต้องบอกว่าน่ารักมากๆคุณผู้ชม เพราะว่าเจ้านกชนิดนี้เนี่ยถ้าตัวใดตัวหนึ่งนะฮะทำอะไรตัวอื่นมักจะทำตาม อย่างเช่น เวลายืนอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าเราสังเกตเจ้านกกระทุงทุกตัวเขาจะหันหน้าไปทางเดียวกันเลยนะคุณผู้ชม หรือเวลาบินเนี่ยเขาจะบินเรียงแถวเป็นแบบแถวเรียงหนึ่งแบบนี้ หรือบางทีก็บินเป็นรูปตัว วี นะคะคุณผู้ชม แต่ที่เราพบเห็นบ่อยๆ เขาจะบินแบบเป็นขั้นบันไดห่างๆกันนั่นเองค่ะ นิสัยสุดกวนโอ้ยของเจ้านกกระทุงชนิดนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าฮามาก เพราะว่าทุกครั้งที่ช่างถ่ายภาพนะฮะเก็บภาพได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เจ้านกชนิดนี้เขาไปงับสิ่งต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงับหัวเด็กเอยงับหางจิงโจ้เอยงับเพื่อนอย่างคาปิบาร่าเอยหรือแม้กระทั่งงับหัวแมวน้องเขาก็งับ ซึ่งบางทีน้องไม่รู้หรอกครับว่าอันนั้นเป็นอาหารหรือว่าไม่ใช่ แต่ทำไมน้องถึงอยากจะไปลองงับทุกอย่างที่ตัวเองเห็น เลยทำให้ภาพเหล่านี้ของนกกระทุงเนี่ยกลายเป็นภาพไวรัลแล้วก็เป็นภาพที่สร้างเสียงหัวเราะได้อย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ปัจจุบันนกชนิดนี้ค่อนข้างที่จะหายากคุณผู้ชม ซึ่งในประเทศไทยได้เคยพบนะฮะปะปนอยู่กับนกปากห่างที่วัดไผ่ล้อมนะฮะจังหวัดปทุมธานีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะ และเคยพบเห็นฝูงนกกระทุงที่อพยพ แวะพักหากินนะคะบ่อปลาของชาวบ้าน ที่ตำบลหน้าโคก อำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งสามารถพบเห็นได้ปีละ สอง ครั้งเท่านั้น ก็คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน และเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนค่ะคุณผู้ชมคะนกกระทุงเนี่ยใกล้สูญพันธุ์แล้วจากประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อีกด้วย ยังไงแล้วช่วยกันอนุรักษ์ดีกว่าเนาะ